10 สถานที่อันตรายห้ามลบหลู่ ถิ่นที่อยู่อาศัยของพญานาคราช พญานาคนั้นถือว่าเป็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ที่อยู่ในความเชื่อของคนไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างช้านาน เชื่อกันว่าพญานาคนั้นเป็นสัตว์กึ่งเทพกึ่งเดรัจฉาน ซึ่งอาศัยอยู่ในภพภูมิที่คนธรรมดาอย่างเราๆทั้งหลายนั้นไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือสัมผัสได้ ทั้งยังมีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลสิ่งต่างๆได้ตามที่ปรารถนา แม้ว่าพญานาคนั้นจะอยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์เพราะยังถือว่าเป็นกึ่งเดรัจฉานอยู่แต่กลับมีฤทธานุภาพมากมาย จนกลายเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปเป็นจำนวนมาก ความเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงหรือไม่นั้น ยังคงเป็นที่ถกเถียงของคนส่วนใหญ่ มีคนจำนวนมากที่เชื่อและหลั่งไหลไปสักการะบูชาพญานาคในที่ต่างๆ ด้วยตามความเชื่อแล้วถิ่นที่อยู่หรือวิมานของพญานาคนั้นมีอยู่หลายแห่งแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชาติกำเนิด การบำเพ็ญเพียร และบุญบารมีที่พญานาคแต่ละตนได้สั่งสมกันมา โดยเชื่อว่าถิ่นที่อยู่ของพญานาคนั้นมีดังนี้ 1. สวรรค์ มีพญานาคราชจำนวนหนึ่งที่มีถิ่นอาศัยอยู่บนสวงสวรรค์ ด้วยสวรรค์ชั้นที่พญานาคเหล่านั้นอยู่เรียกว่าชั้นจาตุมหาราชิกา โดยจะเรียกนาคเหล่านั้นว่านาคสวรรค์ นาคสวรรค์เป็นพญานาคที่มีบุญญาธิการสูงกว่าพญานาคชนชั้นอื่นๆ โดยมากมักเป็นนาคในตระกูลสีทอง หรือตระกูลสีเขียว เป็นบริวารของเหล่าเทวดาหรือมีหน้าที่คอยรักษาวิมาน โดยที่อยู่ของนาคสวรรค์นั้นจะงดงามมาก และนาคเหล่านั้นยังมีชีวิตเป็นทิพย์ และกินอาหารเป็นทิพย์เช่นกัน 2. วิมานของตน ยังมีนาคบางจำพวกที่อาศัยอยู่ในวิมานของตนเอง คือวิมานที่ล่องลอยอยู่ในอีกมิติหนึ่ง แต่ไม่ได้เจาะจงว่าอยู่ในที่ใด โดยมากมักเป็นมิติซ้อนทับอยู่ระหว่างโลกมนุษย์ กับสวรรค์ อาจจะอยู่ระหว่างภูเขา ระหว่างแหล่งน้ำ อยู่ใกล้กับองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระธาตุพนม และองค์พระปฐมเจดีย์ เชื่อว่าพญานาคเหล่านี้สถิตอยู่เพื่อคอยปกปักรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นนั่นเอง เนื่องจากพญานาคเหล่านี้ถือกำเนิดเกิดขึ้นด้วยบุญบารมี จึงมีวิมานสถิตเป็นของตนเอง 3. แม่น้ำขนาดใหญ่ แม่น้ำขนาดใหญ่ พญานาคที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำขนาดใหญ่นั้นโดยมากมักอยู่กันเป็นเมืองใต้น้ำหรือว่าเมืองบาดาล มีพญานาคราชผู้มีบุญบารมีปกครองอยู่ โดยแม่น้ำขนาดใหญ่ เช่นแม่น้ำโขง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน่าน ล้วนแต่เชื่อว่ามีนครบาดาลของพญานาคอยู่ทั้งสิ้น โดยเคยมีพระเกจิอาจารย์ นักปฏิบัติเคยเทศนาไว้ว่า นครบาดาลนั้นมีความงดงามมาก เต็มไปด้วยทองคำ เป็นดินแดนอันเป็นทิพย์ อยากที่คนธรรมดาสามัญจะสัมผัสได้ ผู้คนที่อาศัยอยู่ใต้นครบาดาลก็ล้วนแต่มีหน้าตางดงาม และยังเชื่ออีกว่าใต้แม่น้ำโขงนั้น คือเมืองหลวงใหญ่ของชาวบาดาลนั่นเอง 4. แม่น้ำขนาดเล็ก นอกจากแม่น้ำขนาดใหญ่แล้ว ยังมีพญานาคจำพวกหนึ่งที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำขนาดเล็ก รวมถึงลำคลองหรือลำห้วยต่างๆ แต่ก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะมีพญานาคอาศัยอยู่ ทั้งนี้เชื่อว่าพญานาคที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำขนาดเล็กนั้น จะไม่มีบริวาร มักเป็นพญานาคที่มีบุญน้อย และต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว บางตนอยู่เพื่อบำเพ็ญตบะ บางตนอยู่เพื่อเสวยกรรม และโดยส่วนใหญ่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับภพภูมิอื่น คืออยู่อย่างสันโดษนั่นเอง 5. บึงหรือหนองน้ำใหญ่ เป็นที่เชื่อกันว่าที่บึงหรือหนองน้ำขนาดใหญ่ต่างๆนั้นล้วนแต่มีพญานาคอาศัยอยู่ เช่นบึงโขงหลง ทะเลสาบหนองหาน หรือทะเลสาบเชียงแสน เป็นต้น และบึงน้ำเหล่านี้ต่างก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับพญานาคทั้งสิ้น และยังเชื่อว่าภายใต้บึงหรือหนองน้ำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นที่อยู่ของพญานาคเช่นเดียวกัน ซึ่งพญานาคที่อาศัยอยู่ในบึงหรือหนองน้ำ ส่วนใหญ่ก็เป็นพญานาคที่ต้องบำเพ็ญเพียรเพื่อชดใช้กรรมหรือสร้างสมความดีนั่นเอง 6. ในถ้ำยังมีพญานาคจำพวกหนึ่งที่รักสันโดษและชอบอยู่แบบสมถะ มักบำเพ็ญเพียรเพื่อรักษาศีลในถ้ำที่ห่างไกลผู้คน ดังที่พระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หรือ พระอาจารย์ชอบฐานสโม ต่างได้เคยเทศนาไว้ว่า ในคราวออกธุดงค์ต่างก็เคยได้สนทนาธรรมกับพญานาคในถ้ำมาแล้ว บางตนอยู่เพื่อบำเพ็ญเพียร บางตนอยู่เพื่อเสวยกรรม บางตนก็อยู่เพื่อเฝ้าสมบัติ แต่ทุกตนที่กล่าวมาก็ล้วนอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั่นเอง 7. ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้สำคัญ ต้นไม้มงคล หรือต้นไม้ใหญ่ในป่า ส่วนมากมักมีพญานาคอาศัยอยู่ โดยจะสถิตอยู่ที่โคลนต้นของต้นไม้เท่านั้น และไม่นิยมอยู่ในที่สูง เพราะที่สูงมักเป็นที่อยู่ของเทวดา และพญานาคเหล่านั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นบริวารของเทวดานั่นเอง 8. ทะเลหรือมหาสมุทร ทะเลหรือมหาสมุทรต่างๆ ล้วนเป็นที่อยู่สำคัญของพญานาคทั้งสิ้น ส่วนใหญ่เป็นพญานาคผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ หรือได้กระทำคุณความดีใหญ่หลวง จึงได้รับหน้าที่มาเป็นเจ้าผู้ปกครองนครบาดาลต่างๆ ภายใต้นครบาดาลเหล่านั้น ประกอบด้วยพญานาคราชและเหล่าบริวาร อยู่รวมกันเป็นเมืองใหญ่ คล้ายกับมนุษย์ต่างมีกฎเกณฑ์และข้อปฏิบัติต่างๆ ที่ต้องกระทำกันอย่างเคร่งครัด เช่นกัน 9. ภูเขา ยังมีนาคจำพวกหนึ่ง ที่เรียกว่านาคภูเขา มีถิ่นอาศัยอยู่ตามภูเขาต่างๆ คล้ายกับพญานาคที่อยู่ในนครบาดาล และมีพญานาคราชผู้มีบุญญาบารมีเป็นผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ก็ล้วนเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคทั้งสิ้น ซึ่งพญานาคเหล่านี้ที่อยู่รวมกันเป็นเมือง มีนาคบริวาร และมีกฎเกณฑ์เช่นเดียวกันกับโลกมนุษย์ 10. บาดาลหรือพื้นดิน นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังมีนาคอีกจำพวกหนึ่งที่อาศัยอยู่ใต้พื้นดิน หรือนครบาดาลที่ลึกลงไปจากโลกมนุษย์ มากกว่าหลายร้อยกิโลเมตร บางตำราเรียกนาคเหล่านี้ว่านาคบาดาล ในอีกความหมายหนึ่ง นครบาดาลยังหมายถึงมิติหรือภพภูมิที่ซ้อนทับอยู่ระหว่างพื้นดินกับโลกมนุษย์ อยู่รวมกันเป็นมหานครขนาดใหญ่ มีพญานาคราชผู้มากด้วยบารมีปกครอง และมีเหล่านาคบริวารมากมายเช่นเดียวกัน ดังที่เคยกล่าวมาแล้วว่า เรื่องราวของพญานาคนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แม้จะยังเป็นสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในความเชื่อของผู้คนส่วนใหญ่ ที่อยู่ของพญานาคนั้น มีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงต่างๆ รวมถึงต้นไม้ภูเขาและพื้นดิน ก็มีพญานาคสถิตอยู่เช่นกัน พญานาคเหล่านั้นมีทั้งที่เป็นสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ กล่าวคือบางตนเป็นพญานาคที่ใจบุญใฝ่ธรรมะ รักษาศีล เจริญจิตตภาวนา แต่บางตนก็เป็นพญานาคที่ยังมีทิฏฐิมานะสูง ยังมีรัก โลภ โกรธ หลง และพร้อมที่จะทำร้ายผู้อื่นได้ทุกเมื่อ ดังนั้น เมื่อเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ เราจึงควรให้ความเคารพยำเกรงต่อสถานที่นั้นๆ โดยเฉพาะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเชื่อว่าล้วนแล้วแต่เป็นที่อยู่สำคัญของเหล่าพญานาคผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ทั้งสิ้นนั่นเอง และนี่ก็เป็น10สถานที่ทั้งที่เป็นภพภูมิ มิติซ้อนทับ หรือสถานที่ที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ที่เชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตอาศัยอยู่ของบรรดาเหล่าพญานาค อย่างไรก็ตาม ผู้ที่จะได้ประสบพบเจอกับพญานาคได้นั้น ต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมี มีฌานสมาบัติ หรือไม่ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญ แต่ถ้าว่ามีกรรมเกี่ยวข้องผูกพันกับพญานาคตนนั้นๆ จึงจะพบปะ หรือสัมผัสสื่อถึงกันได้ ฉะนั้นขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน รับฟังโดยใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้คงต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ